ไม่แกง
ไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไม่โกหก
ไม่โกหก
เครื่องเครื่องนี้รู้นะ
มันรู้ได้ไงวะ โอ้ย
สวัสดีครับแล้วตอนนี้นะครับผมเราอยู่ใน Mint Magazine คอลัมน์
ครับผม
Mint Escape ครับผม
อ่า
ทาง Mint Magazine เนี่ยเขาก็ได้นำเกมในตำนาน
อ่ะ
นะครับผมมาให้พวกเราสองคนเล่น
ชื่อเกมว่า
ไหนว่าจะไม่แกล้งกันก็มาดูก่อนว่าใครจะโกหกมากกว่ากันนะครับผมเครื่องนี้เนี่ยรอช็อตเพิร์ดอยู่แล้ว
อืม โอ้ยรอที่จะช็อตพี่มากเลย
<laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่า
ผมนี่ เออ
ครับผม เรามาสู่กันในคำถามแรกกันเลยดีกว่าครับว่าถ้าเราสองคนเนี่ยชอบคนคนเดียวกัน
อือฮึ
เพิร์ธจะเป็นคนถอยออกให้ผมหรือเปล่าผมถามเพิร์ธก่อนนะฮะ
อืม
จะถอยให้เปล่า
อันนี้คือเอาเอามือวางเลยนะ
เอามาวางก่อนเลย
หัวใจแม่งตุ้มๆต่อมๆเลย ผมอยากจะบอกว่าผมเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยเออ ใช่ฮะ
ถอยออกให้
ใช่จะถอยออกตอนนี้อยากถอยมือออกมาก
ครับผม ไป ถอยจริงเปล่า
จริงนี่ มันนานเกินไป เห็นป่ะ
โอเค
น้องที่แท้จริง
โอเคคำถามที่สองนะครับว่าคนที่เพิร์ธ ดี เอ็ม ไปคนล่าสุด
ต้องบอกชื่อเออมาร์คสิวัตรครับ
กูรู้เลยว่าความจริงหรือโกหก
ใช่ดิ จริง
ไปครับเพิร์ธ
มันรู้ได้ไงวะ มันรู้ได้ไงอ่ะ
นี่มึงโกหกไง
มีใครถือรีโมทแล้ว มันรู้ได้ไงวะ
อันนี้เพิร์ธโกหกครับเดี๋ยวคำถามที่สามครับผมว่าเรทหนึ่งถึงสิบเพิร์ธให้คะแนนความเซ็กซี่ตัวเองเท่าไหร่
ผมให้แป๊บนึงนะมันยังช้าไม่หาย
เท่าไหร่
ให้สามเหมือนกัน
ให้สาม
อืมอันนี้ไม่โกหกเลย
จริงๆในใจเพิร์ธอาจคิดว่าเอ้ยกูต้องสิบแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
เอ้ยเสียงอันนี้มันแปลว่ามันไม่ใช่แล้วพี่
เอาล่ะ
มันมันดูดอีกแล้ว
เรียบร้อยฮะจริงๆแล้วแสดงว่าเพิร์ธอาจคิดว่าตัวเองสิบเซ็กซี่มากๆคำถามที่สี่นะครับผมว่าสมมุติถ้ามีโอกาสได้
ครับ ครับ
เล่นซีรีส์คู่กันอีกเนี่ยเพิร์ธอยากเล่นคู่ด้วยกันไหม
อืม โอ้ใช่ฮะล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่แกง
ไม่ไม่แก่งเลยไม่แก่งไม่โกหก
ไม่โกหก เครื่องเครื่องนี้รู้นะโอเค
เนี่ยมันเสียงอันนี้มันมั่วแล้ว
ถ้าเราคิดว่าใช่อ่ะทำใจดีไว้ใจดีสู้เสือไว้
ไปกันต่อเลย มันดูดอีกแล้วมันดูดทุก
เฮ้ยโกหกเหรอวะ
ไม่โกหก
โกหกเหรอ
อันนี้ไม่ได้โกหก
ก็แปลว่าเพิร์ธโกหกอีกแล้วครั
เดี๋ยว
บ คำถามสุดท้ายครับผมว่าสมมุติถ้าเพิร์ธเป็นผู้หญิง
ครับผม
เพิร์ธจะอยากเป็นแฟนกับกับผู้บ่าว
อยากจะบอกว่าอันนี้รู้ไส้รู้พุงหมดแล้วนะ
อ่า
ก็เลยอยากจะตอบว่าไม่ครับผมเป็นพี่น้องเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถึงว่าไม่
แบบอยากเป็นน้องสาวดีกว่าอะไรแบบนี้ให้แบบดูแลให้เลย
ชัวร์นะ
ชัวร์ดิพี่
โอเค
เสียงนี้มันดูดอยู่แล้ว ดูดอีกแล้วแม่งดูดทุกอย่าง ดูด
เพิร์ธเพิร์ธเอาดี
โอ้ ลองดูลองดู
เฮ้ยผมกดปิดเปิดเครื่องใหม่อีกทีได้ไหม
เชิญ ไม่ได้ ต่อเลยพี่
เดี๋ยว refresh เครื่องก่อนจริงๆ
ต่อไม่ต้อง
refresh เครื่องก่อนทีนึงเพิร์ธ
ไม่ต้องตอนเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยกันเนี่ยพี่แบบมี moment แบบเขินผมเลยไหม
ไม่มี
กดไงวะนี่
ไม่มีแน่นอนครับ
เออ เฮ้ยแอบเขินผมมาเฮ้ย เก็บอาการ
เครื่องมันช็อตอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ไงแอบเขินผมมา
เออชาจริงว่ะ
อันนี้ผมอยากถามพี่พี่แบบคิดว่าหล่อกว่าผมไหม
อ่า ออกกันนิดนึงเรื่องธรรมดา
โอ๊ย
มือตายได้ปะ
ไม่ได้มัน
มือตายได้ปะ
มัน
ชา
แป๊บนึงวางก่อนดิ สำหรับคำถามต่อไปนะฮะคนที่พี่ ดี เอ็ม ไปหาล่าสุด
อ่าเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งฮะรุ่นพี่คนหนึ่ง ผมพูดจริงนะเนี่ย
เหรอ
ไอ้เพิร์ด
โอ้ย
ผมว่าเครื่องนี้ใช้ไม่ได้เลยพี่
คำถามต่อไปเนี่ยเออพี่คิดว่าใครร้องเพลงเพราะกว่ากัน
ก็ต้องมึงดิวะ
โอ้ยไม่กันนะ
อันนี้จริงนี่จริงนี่จังนะจริงนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะลองดู
ตอบแบบแบบไม่ต้องใช้เครื่องก็ได้
ไม่ได้นะมันเป็นกฎนะพี่นะ
ผมโดนมาสามแล้วนะ
เอาแบบตะกี้เลยลูกนะ
ดูมึงชอบเนาะ
รัดแน่น
อุ้ยรอด
รอดเหรอโกหกมันเป็นโหมดสั้น คำถามต่อไปนะครับผมสมมติถ้าพี่เป็นผู้หญิงเนี่ยพี่จะชอบผมหรือเปล่าลองดู
อ่า อ่าผมตอบเลยว่าใช่อยู่ดีว่ามันจะจะอย่างนี้ไหม
เอ้า
พี่
คือมัน
พอผมตอบแบบโกหกไม่เสร็จถูกเฮ้ยอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งกูคิดคำถามมึงเลยลองตอบแบบลองตอบแบบโกหกเลย
ฮาเลย
สองบวกสองได้เท่าไหร่
สองห้า
ห้าบวกสิบห้า
ห้าบวกสิบห้ายี่สิบ
โอเคยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบจริงเปล่า
เห็นป่ะอ๋อไม่ไม่ไม่เป็นไร ครับผมก็อยากจะฝากคอลัมน์ Mint Escape ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมชอบยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยกันนะครับแล้วก็อยากจะฝากผลงานด้วยครับตอนนี้มีภาพยนตร์บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับเอ่อใกล้ฉายเร็วๆนี้แล้วแล้วก็มีซีรีส์ที่กำลังจะเปิดอีกครับก็ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามครับแล้วก็คอนเสิร์ต
ครับผม ครับผม
Million Boy ครับ
ครับผมก็สำหรับของผมนะครับผมตอนนี้ก็มีซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำอยู่กำลังรอ on air อยู่นะครับผมชื่อเรื่องว่าส่งร้อนเสิร์ฟรัก Bite Me ครับผมก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนส่งอาหารกับกับเชฟครับผมก็อยากให้คนมาติดตามครับผมว่าสนุกแน่นอนครับแล้วก็จะมีโปรเจกต์เพลงต่อๆไปในปีนี้แน่นอนครับไมค์ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมไงก็ขอบคุณ Mint Magazine มากๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ